โอ้ เป็นเทพเจ้าองค์ไหนอ่ะ หืม ท่านมาจากดาวไหน ท่านมาจากดาวไหน หืม ขอหวยได้ไหม โอ้ยเปล่งแสงได้ด้วย หืม ฮะสวัสดีรีวิวหน่อย โอ้กำลังทำสมาธิอยู่ อืม โอ้ก็จะมีแสงออกมา ก็จะมีแสงออกมาแล้ว อืม
ก็ดิดติด
อืมต้องมีบทสวดไหมมีคาถาไหม
หาอ้นเริ่มไม่ไหว
เอา
อดเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะเห็นแสงชีวิตกำลังเห็นแสงออกจากนั้น เลยคนเธอติด แม่อยากดู มีสถานตำรวจดูสถานตำรวจหน่อย
ดูอะไรนะไม่เข้าใจ
ดูสถานตำรวจ